สวัสดีครับอาทิตย์นักวิเคราะห์จากฝ่าย research นะครับดูหุ้นในกลุ่มของ โรงไฟฟ้าเครื่องดื่มแล้วก็ ICT นะครับสำหรับในส่วนของ GPSC เนี่ยเรายังแนะนำซื้อนะครับที่ Target Price เดิม 49 บาท เป็นราคาเป้าหมายสิ้นปีหน้านะครับสำหรับประเด็นสำคัญก็คือว่าในไตรมาสที่ 3 ที่จะรายงานงบออกมาเนี่ยเราคิดว่ากำไรสุทธิ GPSC นะครับน่าจะอยู่ที่ 1.6 พันล้านบาทนะครับบวก 108% year on year แต่ว่าลดลง 21% Q on Q นะครับในแง่ของกำไรหลักเนี่ยอยู่ที่ 1.1 พันล้านบาท บวก 4% year on year แต่ว่าลบ 38% Q on Q นะครับรายการพิเศษต่างๆไตรมาสเนี่ยเป็นเรื่องของกำไรจากการขายอาวาด้าบางส่วนก็คือ 3% นะครับแล้วก็ขาดทุนจาก FX นะครับถ้าเราตัดออกเนี่ยก็จะได้ core profit ตามที่บอกนะครับทีนี้ในแง่ของกำไรสุทธิที่พุ่งขึ้น year on year เนี่ยก็มาจากกำไรจากการขายเงินลงทุนที่บอกไปนะครับแล้วก็โรงไฟฟ้าไซยบุรีดีขึ้น SPP ดีขึ้น IPP ดีขึ้นแล้วก็ต้นทุนทางการเงินลดลงตามภาวะอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับส่วน Q on Q นะครับที่กำไรแย่ลงมาจากการขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนของโรงไฟฟ้าฉางฟางซีดาววินฟาร์มที่อยู่ที่ไต้หวันนะครับแต่ว่าถ้าเราตัดออกไปเนี่ยในส่วนของ Operation หลักๆของ GPSC จริงๆก็คือ SPP กับ IPP ก็ต้องบอกว่า SPP ดีขึ้นนะครับจาก demand ลูกค้าอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ Margin ก็ขยับค่อนข้างดีขึ้นเล็กน้อยนะครับส่วน IPP เนี่ยโรงไฟฟ้า Gecko One เป็นตัวช่วยหลักในไตรมาสนี้นะครับก็คือมีการขาดทุนน้อยลงจากราคาถ่านหินที่ปรับตัวลงนั่นเองนะครับเลยทำให้ mismatch ของต้นทุนเนี่ยมันมีความผันผวนลดน้อยลงนั่นเองนะครับทีนี้ในบทวิเคราะห์เนี่ยเรายังคงประมาณการเอาไว้นะครับโดยมองว่ากำไรในส่วนของไตรมาสที่4เนี่ยน่าจะมีโอกาสขยับขึ้นต่อ Q on Q นะครับก็เป็นเรื่องของโครงการฉางฟางซีดาวที่บอกนะครับว่ากำไรจาก FX เนี่ยตรงนี้ที่ขาดทุนไตรมาสที่แล้วในไตรมาสที่ 4 น่าจะกลับมาขาดทุนน้อยลงหรือว่าเป็น FX gain มากขึ้นนะครับหลังจากเงินในส่วนของไต้หวันเนี่ย against ตัวของ US ดอลลาร์น่าจะกลับมาเป็นบวกมากขึ้นนะครับรวมไปถึงเป็นช่วง High Season ของพลังงานลมด้วยนะครับแล้วก็ต้นทุนการเงินยังอาจจะปรับตัวลดลงต่อนะครับก็ทำให้กำไรอาจจะดีขึ้นทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับในภาพรวมเนี่ยที่เราแนะนำซื้อถามว่าเพราะอะไรนะครับแล้วเราก็เลือกเป็น Top Pick ในไตรมาสที่ 4 ควบคู่กับตัวของ BCPG ด้วยนะครับสำหรับ GPSC เนี่ยประเด็นบวกก็คือว่าการกลับมาเติบโตของกำไรแล้วก็อัตรากำไรของโรงไฟฟ้า SPP กับ IPP ที่ตลาดยังไม่ได้รับรู้ไปทั้งหมดนะครับในมุมมองของเราแล้วก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ได้ประโยชน์จากภาวะอัตราดอกเบี้ยขาลงนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือมี upside นะครับ potential upside จากการซื้อโรงไฟฟ้าในกลุ่มปตท.ซึ่งมีความเสี่ยงต่ำนะครับแล้วก็มี demand อยู่แล้วนะครับประเด็นอยู่ที่ว่าจะซื้อได้ราคาถูกหรือแพงมากแค่ไหนซึ่งเราคิดว่าน่าจะซื้อได้ในราคาที่ไม่แพงนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ฉบับเต็มดูได้ใน KJ Research สำหรับวันนี้สวัสดีครับ